บัดนี้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ แปดสิบเก้า ที่ข้าพเจ้าคณิตนาถขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนัมมามิ สาม บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต คุเนหิธารมาโน ทานิปารมีหิจทิสติ ยาวะชีวังอหังพุทธัง ธัมมังสังฆังสรณังคโต ปูเชมิรัตนตยัง ธัมมังจารามิโสถินา สาม บทชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อันตรคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสาขโมขทังสเคกาเม จรูเป คีริสิขรตเต จันตริเควิมาเนทิเปรัตเทจะคาเมตรุวนคหเนเคหวัตถุหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลัทธลวิสเมยคคันทัพพนาคาติทันตา สันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโรยัมพทันตาธัมมัสสวนกาโรยัมพทันตา สี่ บทสวดปุพพภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกริยาคาถา นาถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานาถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นาถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถาพุทธังนะเมรัตนภูตสริยจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูต วิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิงเอตังนะเมติรัตนารัตนตยวหังสัมมาสโมสริตตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตะคุณโยคะวะสปวัตตังอสุมิตยัมหิปิตเทวะยถาติทันเทเอกังวินาตทิตะเรสัมมสัมภเวนะโลเกกถาจิตจจิเรนะจะปาตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอติทุส ทัสสัตถังวินยูหิปันติตัชเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทัจจุปลัพพนียังเกสัจจิสุทุวิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปสตังมนัสสีสุทัปสาทฐานังปุญญาธิกานามัสมุตตมปุณภูมังทุกขาปมุจจนะ มุขสรณังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานาสัจฉิกริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมะและโสธนสิทธิยาจาสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสารนังคัมมนียเมวะตัสมาหิตังติรัตนาสรณังคตัมหารันติงทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมาจาปิสัสตังสุปสานจิตตาตัทธานุปริจริยาสทารตาจาปุญเยนะตัทธาสุขเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหนตุโยเจทาธรรม มวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตราวิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสสยะจยายะอายัมปิโหนตุวัตถุตเยปริติโตสุปสาทการโร แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหามลาปกโทสามังวพุทโธสุกโตวิมุตโตมารัสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเคมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามีโลกัสนาทัจวินายกันจาตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมทรัสสทาริสตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมวรันตังศิรสานามามีโมหะปะทาลังอุปสันตถาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุกตานุโคโยโลกัสสปาปุปกิเลสเชตาสันโตสยัง สันตินิโยชโกจะสวคตธรรมวิธิตังกรณติสังฆังวรันตังศิรสานามามีพุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานะโมระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวาขาตัสเสวเตนิทานโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัทัสสรัตนัตยาสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสวัตถุตยัสสปินะโมการปภาเวนะวิคันชันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิรติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะ Sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ, sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, Vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā sahatacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū ca devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā, nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā เย จะ โลหิตวาสิโน ปารักขามหาปารักขา อาคูเทวายสาสิโน ทัสเสเท ทัทากายาสัพเพนานาตวันติโน อิทิมันโตชิติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณาสาสาโอทาตคณาปโมคาอาคูเทวาปิจักขณาสธรรมตาหาราคชามิสกาจสัสสิโนเทนยาคาปจุนโนโยทิสา อภิวาสติทเสเททัทากายาสัพเพนานาตวันติโนอิทิมันโตชิติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนังเคมิยาดุสายามกตกาจสัสสิโน สัมปิตกาลามเสสาโชตินามาจาสวานิมานติโน อาคูทาคูปรณิมิตาทเสเทถาทากยาสัพเพนานาตวันติโนอิทิมันโตชิติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนาสัทเทเตเทวนิกายาสัพเพ นานาตวันติโนนามมเยนาคชุงเยจเตสติสาสาปุถชเตมคีลังโอคตินมนาสวังทะเคโมคตรังนัน นาคังจันทวสิตาติตังสุภมาประมาโตจะปุตไตทิมโตสัสสานังกุมารโรติโสจะโสปาคสมิติวนาสาสพระมโลกานังมหาพรหมาภิติทิติอุปโนชุติมันโตพิสมากายโย ยสาสิโสทัสเสติสราคูปัญเจกวัสวัติโนเตสัจจมัชโตคาหาริโตปริวาริโตเตสัพเพวิกันเตเทนเตเทเวสพมะเกมารเสนาภิกามีปันสกันหาสมาธิยังเอทคันหาทปันถาทราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรธมาโวมุติตโกติตังอิติมหา อัฏฐมหาเสโนกันหาเสนาเปสยิปานินาตามาหัจสรากตวานเพระวังยาทาโพสุโกเมโคตระยันโตสุวิชุโกตถาโสปัจจุทาวาริสังกโทอสิยังวเสตจะสัพพัง อภิญญายโยววากิตวานจักขุมาตโตอามันติสตาสาวเกสาสเนระเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาภิกโวเตจะอาตปมกรุสุตวาพุทธาสสาสนาวิตระเคปกามุงเนสังโลมัมปิชยุงสเพวิชสังขมาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเต ชาเนสุตาติ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานัง ปันทิตานะจะเสวนาปูชาจะปุชนียานังตัมมังคมุตตมัง ปฏิรูปาเทสวะโสจะปุเพจะกตปัญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคมุตตมังพาหุสัจจสิปัญจะวินัยโยจะสุสิขิโตสุภาจิตาจะยาวาจาเอตัมมังคมุตตมังมาตาปิตุปทานังปุถะปุ ตะทารัสสังคโหอนากุลาจากกัมมันตาเอตัมมังคมุตตมังทานะจะธรรมจริยาจยากะ ยาตากานะจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชปานาจะสัญญโมอปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจานิวาโตจะสันตุติจากตัญญุตากาเลนะธรรมสาวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวะจัสตาสมนังนะจะทัสนังกาเลนะธรรมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพมจริยาจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังอโศกัง จิตตังยัสสนะกัมปติอโศกังวิชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังเอตาทิสานกตวานะสัพพัทธมปราชิตาสัพพัทธโสติงคัจฉติตันเตสังมังคารมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณิตังนาโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติวันตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัชกาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจีทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยังพุทธเตโท ปริวานนะยีสุจิงสมาธิมัน นันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติธรรมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหนตุเยปุคราอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิขหานิโหนติเตทาขิเนยาสุกตสสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานีธรรมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหนตุเยสุปยุตตามนัสสะทันเทนะนิกามิโนโคตมสาสนามิเตปฏิปตามตังคันหลัทธามุทานิภูติงพุชมานาอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนางปุรานังนวัน นัตถิสัมภวังวิรัตจิตตยติเกโพสมิงติขีนพิชาวิรุณชันทานิพันติทีรายทายัมปฏิโปอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสัสสวะอัตตะหเวชิตังเสยโยจายายังอิตราปชาอัตตะทันตัสสะโปสัสสนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนามาโรสาพระมุนาชิตังอปาชิตังกายิราตถาดุปัสสะชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสาปุตตสูตรภาสิแต่มิทางเตนะภควตาชนะตาปัสสตาระหตาสัมมาสัมพุทเทนะอาถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปารามาปารายามาอิติ กิรายามาปีตกะสัมปทานเนนะมาตกะเหตุมานะยะคะเหนะมาอาการาปาริวิตเกนะมาทิฏฐินิสานขันติยามาภพาโรปตายามาสัมมโนโนคารุยะธาตุเมเหอตนาวาชนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาสวัชชาอิเมธรรมาวิญญูคริตาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะ ทุกขายะสังวัตันติอถาตุเมเหปะชาเหยะถายะถาตุมเห อัตตนาวาชนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวิญญูปสัทธาอิเมธรรมาสัมมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติ อัฏฐาตุเมเหอุปสัมปัชชวิหารยาธาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตมัปปมายุงชารูปานีตัสนะสันติตานาเอตังพยามารเนเปขมาโนปุญญานิกายิราธาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมัปปมายังชารูปานีตัสนะสันติตานาเอตังพยามารเนเปขมาโนโลกามิสังปัชเหสันติเปโคโยทากาเยนะสัญญโมวาจายะอุทเจตัสสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายโหนติยังชีวมโนปกโรติปุญญาธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกติงคชันติธรรมจาวดีสัพเพสังขารา อนัจจ อนิจจติยถาปัญญายปัสสติ ตถานิพพินทติทุกเข เอสามโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติ ตถานิพพินทติทุกเข เอสามโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติ ตถานิพพินทติทุกเข เอสามโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกถา นเมเกทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปัณณกังพหุเวสรังยันติ ปัปพาตานิวนานิจาอารามรุกขเจตยานิ มนุสสาพยตชิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมาสัพพทุกขาปโมจติโยจะ พุทธจาธัมมจาสังฆจา สรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขัสสะอจติกมังอริยจะอัฏฐังคิกังทุกโขปัสสมคามินัง เอตังโขสรังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมาสัพพทุกขาปโมจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อติตังนันวาขมยานะปติงเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาติตังปหินันตังอปาตจานาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนจโยธัมมา ตถาตถาวิปัสสติ สังหิรังสังกุปังตัง วิธรรมรูปรุหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาเชวะกิจมาตปังโกชยามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนามัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตัน ทิตัง ตังเวภัทเทกรโตติ สันโต อาจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดอภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิชรังอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณะอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิกัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกาลิสามิกัลยาณังวาปปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภิธังปัจเจเวคิตาพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุโยชนคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาภยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัพพตังปุญญสัพพนังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาพิยตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา หันธรรมยัง ปัตติทานคาถาโย ภนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ตูเปคะเรโพธิคะเรตยิงตยิงตาธรรมทาเนนะวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตตวิหารมันทะเรเทราจมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาปา ทานปฏิอุปาสกาคามาจิเตสานิคมาจิสรา สัพ <coughs> สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชาราวุชาเยปิจอันทสัมภวาสังเสทชาตาทโวปปาติกานิยานิตังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกัสสกโรนตุสังขายังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทราจปุคาราสังโฆโนตุสมโกวาทายะจหิตายะจาเมรัคันตุสธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมมาปุณยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพะปฏิทานคาถาหันธมยังปฏิทานคาถาโยภนามเส ปุญญสีธานิกตัสสยานัญญานิกตานิเมเตสัจจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมานกา ขอสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตา จะไม่แห่งมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปิ ปายะทิฏฐาวาอัญเยมัชตเวริโน คือชนเหล่าใดเป็นที่รัก ผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตาติทัน ติโลกัสมิงเตภูมาจาตุโยนิกา ปันเจกจตุโวการาสังสรันตาภวะภเวและมีเวรกรรมตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตชยังเยจิมังนะปชานันติเทวเตสังนิเวทยุงสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินานะปุญญานาอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสถาวันตุอเวราทุกขชีวิโน เขมะปะ ปะทันจะปะโปตุเตสาสาสีชาตังสุภา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวด พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ทุกพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญในทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และ ธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลที่สมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วย อานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ